เบลล่าปัดใส่ชุดรัดติ้วโชว์หุ่นลบคำสบประมาทเมินกระแสวิจารณ์บนโลกโซเชียลแฮปปี้ร่วมงานป้องในละครเพลิงบุญ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมส้มซ่าคุยข่าวบันเทิงรายงานตัวค่ะ วันนี้เนี่ยส้มซ่ามีข่าวของนางเอกสาวสวยหน้าหวานสาวเบลล่ามาให้ได้อัปเดตกันค่ะทำเอานางเอกสาวสวยยิ้มหวานเบลล่ารานีถึงกับออกอาการปลื้มอกปลื้มใจอย่างเห็นได้ชัดเลยล่ะค่ะพอล่าสุดเนี่ยเพิ่งไปรับรางวัลสาวเจ้าเสน่ห์ของสยามบันเทิงสตาร์ไลท์อวอร์ดมา แต่ก็ยังไม่วายค่ะมีคนตาดีแอบสังเกตเห็นสาวเบลล่าเนี่ยใส่ชุดรัดติ้วโชว์รูปร่างทำเอาข่าวเมาส์เขาเมาส์กันที่แซ่ดเลยล่ะค่ะว่าที่สาวเบลล่าใส่ชุดรัดติ้วสักขนาดนี้เนี่ยเป็นเพราะต้องการลบคำสบประมาทในเรื่องรูปร่างที่ก่อนหน้านี้เนี่ยโดนกระแสวิจารณ์อย่างหนักบนโลกโซเชียลล่าสุดเนี่ยส้มซ่ามีโอกาสเจอตัวสาวเบลล่ามาร่วมงานวะโซกุแกลเลอรี่พร้อมเปิดตัวแบรนด์ไอคอนแห่งอิเซตันเฮลโลคิตตี้งานนี้เนี่ยสาวเบลล่าได้ออกมาให้สัมภาษณ์ค่ะว่าไม่ได้ใส่ชุดรัดติ้วเพื่อต้องการลบคำสบประมาทค่ะแต่ใส่เพราะเป็นความชอบส่วนตัวและก็ไม่ได้รู้สึกซีเรียสกับกระแสวิจารณ์บนโลกโซเชียลด้วยล่ะค่ะเจ้าตัวยังบอกอีกด้วยค่ะว่าต่างคนต่างความคิดไม่อยากเก็บเอามาคิดมากค่ะส่วนละครเพลิงบุญที่สาวเบลล่าเล่นกับหนุ่มป้องและสาวเจนนี่นั้นเนี่ยสาวเบลล่าก็บอกว่ารู้สึกกดดันตัวเองค่ะแต่ก็จะพยายามทำผลงานให้ออกมาดีที่สุดแล้วก็รู้สึกแฮปปี้ค่ะที่ได้ร่วมงานกับหนุ่มป้องไม่ได้รู้สึกเกรงเวลาที่ต้องเข้าฉากด้วยกันค่ะเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากสาวเบลล่าพูดถึงเรื่องนี้กันเลยจ้า
เอารางวัลเมื่อวานที่ไปรับ
เมื่อวานสาวเจ้าเสน่ห์ เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ น่าจะได้มาจากเพราะแฟนๆเต็มๆเลยแหละสำหรับรางวัลนี้ค่ะ
คิดว่าเรามีเสน่ห์ตรงไหนคะเบลล่า
ตัวเรา
โอ้ยอันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน อาจจะเป็นรอยยิ้มอะไรอย่างนี้มั้งคะ
เออยิ้มหวาน
<laughs> ประมาณนั้น
อันนี้มีใครบอกหรือเปล่าครับ มีใครบอก
มีค่ะ ก็มีแฟนๆบอกว่าชอบเห็นเวลายิ้มแย้มเวลาร่าเริงอะไรอย่างเงี้ย
เบลล่าขอถามถึงเพลิงบุญนิดนึง fitting ไปแล้วเป็นไงบ้างร่วมงานกับพี่ๆเขา
ก็ ดีนะคะ แล้วก็กดดันตัวเองในเวลาเดียวกันด้วย เพราะว่าคือพี่ๆแบบพี่ๆมาเต็มมากอ่ะ คือพี่เจนนี่อย่างเงี้ยคือหันมาปุ๊บโอ้โหช็อตเดียวอยู่เลยพี่จ๋าตบมือรัวมากแล้วก็จะตั้งใจทำเต็มที่ค่ะ จะไม่ยอมแพ้พี่ๆแน่นอน มีการปรับบทด้วยให้ค่อนข้างทันสมัยแล้วพี่มาลาเนี่ยคือไม่ใช่แบบเป็นคนเรียบร้อยหรือว่ายอมคนอีกแล้ว แต่ก็คือแบบเวลาประจันหน้าก็สู้เหมือนกัน
คือเราก็สู้เจนนี่ในบทบาท
ใช่สู้เหมือนกันค่ะ ป้องน่ารักค่ะ พี่ป้องเป็นกันเองมาก แล้วก็พยายามสร้างความคุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ยได้ดี
ถึงเรื่องชุดงานเมื่อวานนิดนึง ดูใส่รัดเอวแบบว่าลบคำสบประมาทที่ว่าเราแบบอวบหรือเปล่า
เออ หลายคนก็บอกว่า หุ่นเพรียวลงนะ
ชุดเมื่อวานนี้
ก็ ไม่ใช่จะลบสบประมาทหรือว่าอะไรหรอกค่ะเพียงแต่ว่าเบลชอบชุดนี้เบลไปเห็นของที่ Fly Now แล้วเบลชอบแล้วเบลอยากใส่มาก แต่ว่ามันคือเป็นไซส์แบบรันเวย์ไซส์นางแบบ แต่เราก็อยากใส่มากเราก็เลยแบบขอพี่เต็มเอ้ยขอใส่ชุดนี้ได้ไหมพี่เต็มก็บอกว่าเอวมันจะเล็กนิดนึงนะเบลแล้วก็โอเค ยัดได้แล้วแล้วก็เลยมันต้องรัดค่อนข้างแน่นเพื่อที่จะแบบ safe ไงคะ
แต่ไม่ได้ไปสบคำประมาทจากหลังก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ
ไม่เกี่ยวค่ะ อันนั้นมันเป็นในโลกโซเชียลก็คนต่างคนต่างความคิด คนพูดอะไรก็ได้ เราก็ไม่ได้ซีเรียสเราไม่ได้เก็บมาคิดอยู่แล้ว ก็ได้ฟิตเพิ่มขึ้นค่ะ เพราะว่า ละครปิดกล้องไปแล้วสองเรื่องทั้งปดิวรัดาวิมานเมขลา ก็เลยมีเวลาดูแลตัวเองมากขึ้น
ผอมลงเนาะ
นิดนึง
คิดว่าตัวเอง firm พอหรือยังคะตอนนี้
ไม่พอค่ะ มันก็ได้เรื่อยๆนะ ก็เล่นได้เรื่อยๆอะค่ะ
เราอยาก firm อีกไหมครับให้มัน
อยาก firm อีกค่ะ ก็แอบดูแบบ IG แบบพี่ๆหลาย ๆ คนอะไรอย่างเงี้ย
ก็แหมสาวเบลล่าของเราฟิตหุ่นจนหุ่นดีสักขนาดนี้แล้วเนี่ยยังไงเนี่ยก็จัดเต็มได้ทุกชุดเลยเลยจ้ะสาวเบลล่าอย่าได้แคร์จ้า
Locking my brain. Oh, and all these things.